ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวแดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก วันนี้มีเมนูปูแป้นยำ ไปดูวิธีการทำกันไป วัตถุดิบก็มีปูแป้น หอมแดงตามชอบ กระเทียมตามชอบ พริกตามชอบ มะนาวตามชอบ หอมใหญ่ตามชอบ เอ้ย ต้นหอมตามชอบ ผงชูรส น้ำตาล ลุย ขั้นตอนแรกตำก่อน อ่ะ 3 วิพอ ใส่กระเทียม ตำ ใส่น้ำตาลตามชอบ ตำ น้ำปลาตามชอบ มะนาวตามชอบ ผงชูรสตามชอบ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เข้าไป ตำเสร็จแล้ว ชิมเบิง แซ่บ เสร็จแล้ว ใส่ปูลงไป หยุด โคเล โคเล แดง ใส่ลงไป หอมผักชี ใส่โลด นี่ แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก